สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์ครับ อาจารย์ประจำ efin School ครับ วันนี้อยู่ในหัวข้อช่วงเวลาแห่ง Zero sum game บทพิสูจน์คุณจะเป็น 5% ในตลาดได้ไหมนะครับ ผมเล่าเรื่อง Zero sum game ก่อนนะเผื่อบางคนไม่เข้าใจคำว่า Zero sum game หมายความว่าผลรวมมันจะได้เท่ากับศูนย์หมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็นการลงทุนหรือการเก็งกำไรนะครับ เวลาเรามีคนได้กำไรก็จะมีคนขาดทุน แสดงว่าผลรวมกันมันจะเท่ากับศูนย์ สิ่งที่หลายๆคนลืมคิดไปผมเคยถามนะ ทำงานวิจัยอะว่าเอ้ย คนเข้าใจไหมว่าตอนนี้คิดว่าคนน่าจะได้กำไรในตลาดเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็บางคนก็มองว่าน่าจะได้กำไรกันทุกคนแหละน่าจะได้กำไร 6-70% แหละอะไรเงี้ยผมจะบอกว่าตลาดการลงทุนทุกประเภทอะมันโหดร้ายตรงนี้ไหม ช่วงเวลาที่ระบบ Zero sum game อะมันจะทำงานอะจะเป็นเฉพาะช่วงเวลาที่ตลาดมันเป็นขาลง คือช่วงเวลาที่ตลาดมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นระบบผลประโยชน์ร่วมคือ สมมุติว่าถ้าผมลงทุนในช่วงที่เป็นขาขึ้นเวลาผมได้กำไรเนี่ยผมซื้อมาแล้วปรากฏหุ้นมันขึ้นถูกไหมผมขายไปแล้วคนที่ซื้อต่อจากผมมันซื้อแพงนะแต่หุ้นมันขึ้นต่อ มันก็ยังได้กำไรอีกแล้วพอไอ้คนที่สองมันขายแล้วมันยังขึ้นต่ออีกมันก็มีคนได้กำไรอีกรวมไปถึงคนที่ทยอยซื้อถัวเฉลี่ยด้วยนะ มันก็จะมีต้นทุนที่ต่ำใช่ป่ะต้นทุนสูงขึ้นเรื่อยแต่ราคายังขึ้นเรื่อยๆมันก็กำไรอีก กลายว่าช่วงที่สินทรัพย์มันปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นระบบผลประโยชน์ร่วมทุกคนจะได้กำไรหมดมันดูแล้วมันเหมือนกับไม่ใช่ zero sum game มั้งคุณเมธ แต่ว่า zero sum game เนี่ยมันจะแสดงผลเฉพาะช่วงตลาดขาลงเพราะว่าพอตลาดขาลงแล้ว มันจะเริ่มมีคนขายใช่ไหมขายช้าขายเร็วขายไม่ทันใช่ไหมเหมือนประเด็นลูน่าอย่างเงี้ยมูลค่าเป็นศูนย์อย่างเงี้ยเคยเป็นเหรียญอันดับ7ของโลกเงี้ยมูลค่าเป็นศูนย์ภายในระยะเวลาไม่กี่วันน่ะนึกออกไหมขายไม่ทันก็ตายอ่ะเอางี้ดีกว่าก็หมดมูลค่าเป็นศูนย์จริงๆคราวนี้ เหตุผลที่ผมเอาหัวข้อนี้มาคุยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ต้องการจะเตือนสติพวกเราแหละนะมันก็เป็นช่วงเวลาที่ผมว่าเราเตือนสติกันได้เฉพาะตอนนี้ดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูจากกราฟเทคนิคในรายเดือนฝั่งขวาเนี่ยเซ็ตไทยเนี่ยเอาแบบขึ้นมาเลยนะยาวๆเนี่ยต่อเนื่องประมาณสัก 15-16 เดือน คุณจะเจอแต่ช่วงตลาดขาขึ้นแล้วคุณก็ยังไม่เจอตลาดขาลงเลย15เดือน16เดือน เพราะฉะนั้นช่วงเวลา 15-16 เดือนเนี่ยคุณก็จะไม่รู้สึกตัวหรอกว่าเฮ้ย มันน่ากลัวหรือจะรู้สึกเข้าข้างตัวเองว่าเราเก่งด้วยซ้ำ <laughs> ผมเคยพูดแล้วว่า ไอตอน สมัยตอนที่ผมเจ๊งครั้งแรกอ่ะผมมาตกผลึกตัวเองเรื่องนี้นะผมมาเข้าใจว่าตัวเองเนี่ย นะครับ ตอนที่ผมบอกว่าผมเคยออกไปเล่นหุ้นเป็นอาชีพใช่ไหมเสร็จแล้วสุดท้ายกลับมาทำงานไปด้วยลงทุนไปด้วยเพราะว่าผมตกผลึกว่าตลาดอ่ะมันจะมีช่วงที่เล่นได้กับเล่นไม่ได้ พอช่วงที่เล่นไม่ได้เราพยายามยังไงมันก็เจ๊งสมัยก่อนมันยังไม่ เล่นขาลงไม่ได้ด้วยนะ เล่นขาขึ้นได้อย่างเดียวนึกออกไหม เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันจะมีช่วงที่เราไม่ควรเล่นควรอยู่เฉยๆก็คือเป็นช่วงที่ระบบ zero sum game ทำงานแหละช่วงที่ตลาดเป็นขาลง คราวนี้พอตลาดเป็นขาขึ้นน่ะเราใครจะบอกใครจะเตือนอะไรก็ไม่ฟังหรอกครับ เพราะว่าอีโก้มันมาช่วงนั้นนะ ดังนั้นช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ว่าเฮ้ยเราน่าจะได้ทบทวนตัวเองเราน่าจะได้เรียนรู้นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกราฟก่อนนะที่บอกว่าเราต้องเตือนช่วงนี้เพราะอะไรเอาแบบกราฟเซตก่อนวิเคราะห์เซตไปด้วยเลยเพราะเป็นรายการอัปเดตเซตก็ต้องบอกว่าเซตเนี่ยมันทำ new low นะต่ำกว่า 1,580 ในกราฟรายวันแสดงว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ยังมีโอกาสที่ลงต่อหมายความว่าแต่ว่าลงเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงรวดเดียวนะอาจจะเป็นซิกแซกลงคือดีดขึ้นแล้วก็ลงดีดขึ้นแล้วก็ลงอะไรเงี้ยซึ่งในกราฟ week เนี่ยนะครับมันจะลงก็ มีโอกาสไปทดสอบแนวรับที่ 1,512 จุดถ้าต่ำกว่า 1,512 จุดหรือว่ากลมๆหลุด 1,500 เนี่ยมันก็จะสถานการณ์มันจะรุนแรงขึ้น มันก็จะเป็นการลงในกราฟมันคราวนี้มันก็จะรุนแรงขึ้นไปอีก นะไหมเพราะว่ากราฟมันเนี่ยมันเป็นสีเขียวตลอดมันยังไม่เป็นสีแดงเลยคืออันนี้คือเป็น indicator นะครับ ง่ายๆอ่ะ break high break low อ่ะนะ break efin เนี่ยถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นซึ่งเราอยู่กับแนวโน้มขาขึ้นมายาวนานแล้ว เนี่ยต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็นแนวโน้มขาลงก็ได้นะถ้าหลุดนะถ้าหลุด เราก็ลุ้นไม่ให้หลุดแล้วกัน อ่ะแต่ตอนนี้มันมีโอกาสนี้แล้ว คราวนี้สถานการณ์เซตเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่า fund flow เนี่ย แต่อาจจะยังโชคดีที่ว่า fund flow มันดูไม่ค่อยน่ากลัวมากนักสำหรับประเทศไทยหมายความว่า ต่างชาติเนี่ยเริ่มขายต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแล้วแสดงว่ามีโอกาสที่ต่างชาติจะเริ่มพักฐานแล้วก็ทยอยขายจากที่เขาซื้อมายาวนานตั้งแต่สิงหาปีที่แล้ว อาจจะเริ่มขายที่บอกว่าเป็นจังหวะที่อาจจะเป็นข้อดีคือเวลากลายเป็นว่ากองทุนภายในประเทศเนี่ยเริ่มกลับมาซื้อทำท่าจะซื้อมากกว่าค่าเฉลี่ยละ ถูกไหม ถ้าเขากลับด้านกันพอดีเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนภายในประเทศขายตอนที่ต่างชาติซื้อ แล้วถ้าเกิดว่าต่างชาติขายแล้วกองทุนซื้อมันก็เหมือนกับว่ารายใหญ่สลับกันซื้อสลับกันขายมันก็จะไม่ลงแรงขึ้นมันก็จะไม่ขึ้นแรงมันก็จะ sideway หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันโมเมนตัมมันไม่รุนแรงนักแต่ถ้าสองรายใหญ่เนี่ยเขาขายพร้อมกันนะถึงจะลงรุนแรงและค่อนข้างน่ากลัวเอางี้ก่อนนะ งั้นตอนเนี้ยมันก็อยู่ในแนวโน้มขาลงมีโอกาสที่โอเคมีโอกาสที่จะลงต่อเนื่องเราก็มาเฝ้าติดตามทุกสัปดาห์แล้วกันนะอ่ะ อันนี้ก็เตือนเรื่องเซ็ตแล้วแล้วเราก็ ย้ำว่าตลาด Zero sum game มันจะทำงานตรงนี้แล้วแต่ว่าตลาดหุ้นน่ะมันจะแตกต่างคือมันไม่ใช่ Zero sum game 100% เพราะว่ามันมีส่วนของเงินปันผล ซึ่งเงินปันผลเนี่ยมันเกิดจากระบบเศรษฐกิจจริงๆนะหมายความว่าธุรกิจนั้นน่ะ นะครับธุรกิจนั้นน่ะเขาอย่างเช่นเราเห็นเซเว่นเนี่ยเขาค้าขายอยู่จริงแล้วเราถือหุ้นเป็นหุ้นส่วนเขาแล้วเวลาสิ้นปีเขาได้กำไรเนี่ยเขาก็แบ่งกำไรตามนโยบายเขาแบ่ง 50% ของกำไรสุทธิมาจ่ายผู้ถือหุ้นอะไรเงี้ยเราก็ได้เงินจริง แต่ว่าคริปโตที่มีการจ่ายเงินเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคริปโตที่มีการจ่ายผลตอบแทนบางครั้งเราไปฝากเนี่ยบางครั้งเขาจ่ายเป็นเหรียญตัวเอง ซึ่งเหรียญตรงนั้นน่ะ ต้องยอมรับตรงๆว่ามันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในระดับที่ถูกการยอมรับเหมือนกับเงินบาทจริงๆที่เวลาเราถือหุ้น เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีความเสี่ยงก็คือ มันมีโอกาสที่มีมูลค่าเป็นศูนย์นั่นแหละ นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมอะที่เคยพูดไปก็ต้องยอมรับว่ามันต้องใช้ระยะเวลาทดสอบ อีกสักระยะเลยแหละแต่ว่ามันก็จะถูกโจมตีถูกอะไรเงี้ยแหละมันก็ต้องเรียนรู้ไปนะครับแต่ว่ามันมีโอกาสมูลค่าเป็นศูนย์ย้ำว่ามันมีโอกาสมูลค่าเป็นศูนย์ สินทรัพย์แต่ละประเภทมีความเสี่ยงไม่เท่ากันนะอยู่ที่ว่าเราเข้าใจมันถูกไหมลักษณะมันคุณสมบัติมันอะไรเงี้ยก่อนการลงทุนอ่ะแต่ว่าสำหรับผมก็คือว่า Cryptocurrency DeFi หลายๆอันอ่ะมันก็ยังเป็น Zero sum game ไอเงินปันผลสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ยังเป็น Zero sum game เพราะเงินปันผลมันคือเขาพิมพ์เหรียญออกมาจ่ายเราอะแล้วเหรียญนั้นน่ะมันไม่ได้รับการยอมรับ มันก็ไม่มีประโยชน์มันเอามาใช้ในโลกจริงไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์นึกออกใช่ไหม มันไม่ได้ stable มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย อ่ะอันนั้นพักไปให้ที่เข้าใจคราวนี้ พอต่อด้วย Zero sum game เราเข้าใจแล้วแล้วมันก็บอกว่าเอ้ยเป็นบทพิสูจน์แหละว่าคุณจะเป็น 5% ในตลาดหุ้นได้ไหมผมก็เลยเอางานวิจัยที่เขาเก็บข้อมูลจาก Day Trader 2,000 คนนะครับเนี่ยจาก Trade City นะครับต้อง เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะTrade City นะโอเคนะครับ Trade City ด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์เขานะ แล้วก็มีงาน research ที่น่าสนใจอันนี้ผมก็เอา research เนี่ยมาให้ดูเพราะว่าผมอยากเอาสถิติการอยู่รอดของ Day Trader ให้คืออย่างนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาในลงทุนทุกคนก็อยากจะประสบความสำเร็จหมดแหละอยากจะเป็นกำไรอยากจะมีกำไรหมดแหละแต่ว่าเส้นทางเนี้ยมันไม่ง่ายนะแล้วมันโหดร้ายแล้วเราอ่ะเข้าใจตัวเองไหม แล้วเราอ่ะ คือเราอยากคือเส้นทางอาชีพนี้มันเหมาะกับเราจริงไหมผมว่ามันก็เหมือนทุกๆอาชีพแบบมันเป็นภูเขา ยอดน้ำแข็งกับใต้น้ำแข็ง คือใต้น้ำแข็งเนี่ยมันมีสิ่งที่เราต้องทำเยอะแยะไปหมดเลยแต่ยอดน้ำแข็งเวลาเราเห็นน่ะเราเข้ามาลงทุนเพราะว่าเราอยากได้แค่ตังค์เห็นคนเขาโพสต์ว่าได้กำไรเท่านั้นเท่านี้นึกออกไหมเหมือนเราติดกับดักอะ เหมือนคนแค่โชว์โลกแค่ด้านเดียวอะแต่ว่าเราไม่เห็นความพยายามเขาเราไม่เห็นสิ่งที่เขาทำว่าทำอะไรบ้าง ผมก็เลยเอาสถิติให้ดูว่าสถิติเนี้ยอัตราการอยู่รอดอะของการที่เป็น day trader นะสำหรับคนที่ตั้งใจเป็นเทรดเดอร์ไม่ใช่นักลงทุนนะย้ำก่อนนะมันก็จะมี character นักลงทุนก็อีกเรื่องนึง นะครับอ่ะมาดูกัน สำหรับ day trader เนี่ยนะครับก็คือ เมื่อคุณเข้ามาลงทุนแล้วเนี่ย 40% นะผมขอเริ่มที่ 40% ผ่านไป1เดือนเนี่ยนะครับมี เทรดเดอร์แล้วกันนะผมเรียกเทรดเดอร์ 40% เนี่ยจะหมด passion ครับ เรียกง่ายว่าโหเคยคิดว่ามันเข้ามาทำกำไรง่ายๆว่าเข้ามาแม่งได้กำไรเยอะแยะเห็นคนโชว์เต็มไปหมดเลย มันน่าจะได้กำไรสม่ำเสมอได้อะไรอย่างเงี้ยนึกว่าทำได้จริงผ่านไปเดือนเดียว 40% หมด passion แต่ยังเล่นต่อนะยังพยายามต่อ พอผ่านไป2ปีครับ 80% ล้มเลิก <laughs> เพราะ2ปีเนี่ยมันบาง คือมันแล้วแต่โชคเลยนะ อย่างถ้าคนเล่นหุ้นเนี่ยบางครั้งเข้ามาอยู่ในช่วงที่อย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยตลาด down แล้วคุณเข้ามาตอนตลาดแย่แล้วตลาดก็เด้งขึ้นอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย คุณยังไม่เจอของจริงอ่ะ เนี่ยบางคนเพิ่งจะมาเจอของจริงนะเหมือนกับคนเล่นคริปโตเคอเรนซีอ่ะผมก็คิดว่าบางคนเนี่ยยังไม่เคยเจอของจริงของคริปโตเคอเรนซีนะ ต่อจากนี้อาจจะเพิ่งได้เจอคริปโตเคอเรนซีของจริงนะ มันจะมีตัวที่เจ๊งเยอะๆอ่ะค่อยๆทยอยหายไปอ่ะมันจะมีตัวที่มูลค่าเป็นศูนย์เยอะๆถ้าผมทำพวกคือผมอยู่มา17ปีเนาะ ผมบอกว่าถ้าผมสามารถผ่านวิกฤตได้สัก2วิกฤตขึ้นไปมันก็จะพูฟว่าเราอยู่รอดได้จริงผ่าน3วิกฤตอย่างเงี้ยได้จริงแสดงว่าเราก็จะพูฟว่าเราอยู่รอดได้จริงเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะอยู่ไม่รอดหรอกเอางี้เดี๋ยวมาดูข้อมูลต่อนะ2ปีเนี่ยไหม 80% จะล้มเลิกภายใน2ปี ผ่านไป3ปีจะเหลืออยู่แค่ 13% จาก 100% 2ปีเหลือ20นะ3ปีเหลือ 13% 5ปีเหลืออยู่ 7% และที่อยู่รอดจริงๆเลยอ่ะยาวนานเป็น10ปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ 5% มีแค่ 5% เท่านั้นเองที่อยู่รอดแบบมีกำไรในระยะยาวนะอยู่ได้อะเป็นอาชีพได้ และจะมีเพียง 1% ที่อยู่รอดแบบมีกำไรมหาศาลเวลาเรานึกถึงนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก วอร์เรน บัฟเฟตต์ เรดาริโอ จอร์จโซลอสอย่างเงี้ย หรืออะไรเนี่ยเราจะรู้สึกโหพวกที่ระดับโลกเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 1% เท่านั้นเลย แล้วเราก็ต้องคิดดูว่าการที่เราจะไปเป็น 1% หรือการที่เราจะเป็น 5% นั้นเนี่ย เราทำยังไงเราถึงจะไปถึงวะ มันผิดตั้งแต่วิธีการ คิดเป้าหมายแล้วนะคืออย่างนี้ก่อนอย่างผมเนี่ยผ่านประสบการณ์เจ๊ง3ครั้งมาก่อนผมเข้าใจอย่างนี้ ผมว่าทุกคนเข้ามาอยากได้กำไรหมด ผมว่าไม่ว่าคุณสมมติว่าเวลาคุณจะเลือกอาชีพเนี่ย เราคงเคยได้ยินคำว่า passion เนาะ ผมว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจคำว่า passion ผิดนะโดยเฉพาะเด็กนะ passion อาจจะแปลว่าความชื่นชอบ นะครับแปลว่าความชื่นชอบซึ่งหมายความว่าเราจะพิสูจน์ยังไงครับว่าเรามี passion กับเรื่องนั้นจริงเราชื่นชอบกับเรื่องนั้นจริงถ้าเรารู้สึกว่าเวลาเราเจอความผิดหวังหรือสมหวัง เราก็รู้สึกว่าเวลาเราเจอความผิดหวังเราก็ยังชื่นชอบสิ่งนั้นอยู่เรายินดีที่จะทำสิ่งนั้นอยู่ และสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าผมจะบอกว่า คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับ action ปัจจุบันได้อะโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องรอผลลัพธ์อะ คุณถึงจะอยู่กับสิ่งนั้นได้ยาวนานคุณคิดอย่างนี้นะ สมมุติถ้าคุณบอกว่าคุณอยากมีเงินล้านหนึ่ง ตอนนี้คุณมีเงิน 1,000 บาท คุณต้องมีเงินล้านหนึ่งก่อนคุณถึงจะมีความสุข คุณก็พยายามทำต่างๆเลย1,000 10,000 100,000 200,000 300,000 400,000แต่คุณยังไม่มีความสุขเลย เพราะว่าคุณจะมีความสุขได้เป้าหมายของคุณ1ล้าน แล้วคุณคิดดูนะว่าถ้าคือความรวยของแต่ละคนนิยามไม่เท่ากันนะ เวลาคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณไม่มีความสุขเลยในการที่คุณใช้ชีวิตไปในแต่ละวันอ่ะโหแล้วถ้าเป้าหมายมันไกลมากอ่ะ แล้วคุณจะมีความทุกข์แล้วคุณจะมีความสุขได้ต่อเมื่อคุณได้ผลลัพธ์แล้วอ่ะคุณไปถึงเป้าหมายแล้ว ผมว่าคุณไม่มีทางสำเร็จเลย เหมือนกันนะ passion เนี่ยคุณส่วนใหญ่อะผมว่าคนทั่วไปก็คืออยากได้แค่ความพอใจเนี่ยหรอปะอยากได้สมหวังอะไม่อยากผิดหวังพอเจอผิดหวังก็ไม่เอาละ ผมว่าเทรดหุ้นนะอย่างนี้ดีกว่าผมเทรดมาผมว่าผมเทรดเป็นหมื่นๆครั้งแล้วมั้งไม่รู้อะแต่เทรดมหาศาลอะ key order นี่ไม่รู้ว่า กี่แสนออเดอร์แล้วไม่รู้อะ เพราะเทรดมา17ปีเนี่ยหรอไหม แต่เอาเป็นว่ามันก็ยังต้องถูกต้องผิดคือต้องผิดตลอดชีวิตอะต้องเจอปัญหาตลอดชีวิตต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตเพราะว่า วิธีการเปลี่ยน สินทรัพย์เปลี่ยนนู่นนี่นั่นเปลี่ยนเราต้องศึกษาเปลี่ยนไปเรื่อยอะคือมันหยุดไม่ได้ แต่ถ้าเรามีความสุขกับ action หมายความว่าโอเค เรามีความสุขกับการ research เรามีความสุขกับการค้นหาข้อมูลเรามีความสุขกับการเรียนรู้ ใช่ไหม เราก็รู้สึกว่า ทุกๆขณะที่เราใช้ชีวิตอะเรามีความสุขเพราะว่าการลงทุนสำหรับผมนะมันให้อะไรผมคือมันทำให้เราอยู่กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ได้อย่างมีความสุขอะ ในการลงทุนเนี่ยสิ่งที่เราควบคุมได้มากที่สุดคือตัวเรานะเพราะว่าที่เหลือเราเล่นกับคนอื่นหมดเลยอะตลาดมันเป็นแบบว่า มันควบคุมไม่ได้อะ เราควบคุมได้แค่เราอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเป็นคนที่รู้สึกว่าเราอยู่กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ได้มีความสุขในทุกๆขณะ คราวนี้พอคุณเข้ามาลงทุนน่ะเพราะว่าคุณแค่อยากได้กำไรอะ แล้ว เวลาคุณเรียนรู้เวลาคุณ research คุณก็ไม่มีความสุขนะ โหแย่จังเลยเหนื่อยจังเลย เวลาคุณเรียนรู้เครื่องมือคุณก็รู้สึกโอ้ยากจังเลยขี้เกียจจังเลยอย่างเงี้ย <laughs> เอาทรงจริงๆเลย ไม่น่ารอดผมว่า อาชีพเนี้ยมันจะไม่ใช่อาชีพที่เหมาะกับคุณหรอกเพราะคุณอาจจะไม่ได้มี passion กับมันจริงๆไง ถ้าคุณต้องไปดูว่าการที่คุณจะมันต้องมี process อ่ะคุณต้องตามข่าวก็ต้องศึกษาหาความรู้คุณต้องอ่านนู่นอ่านนี่อ่ะคุณต้องอ่าน fund flow อย่างเงี้ยคุณต้องตามนู่นตามนี่คุณขี้เกียจไหม ถ้าคุณขี้เกียจคุณก็อาจจะไม่เหมาะ แต่ว่าเวลาเราพูดถึงเวลาคุณอยากเป็นนักลงทุนเห็นไหม คุณต้องเข้าใจความสามารถตัวเองก่อนแล้ว เข้าใจตัวเองไม่พอนะสินทรัพย์แต่ละประเภทมี character ไม่เหมือนกันนะคือเวลาถ้าคุณมี passion กับด้านนี้จริงๆแล้วมันมี character ไม่เหมือนกัน แต่ละอันเนี้ยข้อจำกัดสินทรัพย์ไม่เหมือนกันวิธีการลงทุนแต่ละอันก็ไม่เหมือนกันเลย ถ้าคุณคิดว่ามันเป็น passion กับคุณ คุณเลือกเฉพาะสิ่งที่ match กับคุณนะแล้วคุณก็จะมีความสุขกับมันได้ยาวนานคือคุณไม่จำเป็นต้องเป็น trader นะคุณเป็น investor ก็ยังได้หรือคุณจะเป็น trader แต่คุณจะเป็น trader เฉพาะหุ้นบางประเภทก็ได้ คือคุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างแล้วก็ไม่มีใครเก่งทุกอย่างอ่ะคุณเลือกเฉพาะที่คุณถนัดที่คุณเก่งอ่ะ คุณก็อยู่ได้ แต่ปัญหามันคือบางครั้งคุณโลภไงแล้วคุณก็ไม่ได้เข้าใจตัวเองเวลาคุณเห็นคนอื่นได้กำไรเอาละเปลี่ยนตัวเองละตรงนี้ก็ยังไม่เก่งเลยไปเล่นอย่างอื่นละ <laughs> คือไม่เก่งสักอย่างอ่ะคือยังไม่ชำนาญสักอย่างยังไม่ถนัดสักอย่างเลยอ่ะนึกออกปะแล้วก็เปลี่ยนอีกแล้วแล้วก็เปลี่ยนอีกแล้ว มันก็เลยลำบากนะครับที่จะประสบความสำเร็จ ก็ถือว่าเป็นเทปแบบ บ่นไป <laughs> วิเคราะห์หุ้นไปบ่นไปนะก็ถือว่าเป็นการเตือนแต่ถ้าเอาพูดตรงๆเลยก็คือว่าเราเจตนาดีแหละเพราะว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่เราเตือนกันได้ เพราะปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่เหตุการณ์เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะไม่อยากฟังผมหรอก มันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์มันอาจจะเตือนสติกันไม่ได้ คือเวลาคุณมีกำไรอ่ะแล้ว ผมจะบอกว่าคุณไม่เคยเจอของจริงอ่ะแล้วที่สำคัญนะผมจะบอกนะเวลาคุณไปศึกษาพวก math อย่างผมพยายามจะบอกเฮ้ยคอร์ส Money Management เนี่ย คุณควรจะเรียนเป็นคลาสแรกนะจะมาเพราะผมเจ๊งมาก่อน เวลาคุณไปเรียน math มันจะมีเขาเรียกว่า risk of ruin นะโอกาสที่คุณจะหมดตัว จริงๆถ้าเกิดว่าคุณไปดู research นะปรากฏว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าเป็นนักลงทุนนะ ถ้าคุณยังอยู่นานเกินไม่เกิน12ปีนะคุณยังมีโอกาสหมดตัวอยู่ คุณต้องอยู่ให้พ้นเกิน12ปีสำหรับสถิตินักลงทุนนะถ้าเป็นนักลงทุนนะคุณต้องอยู่เกิน12ปีแล้วมีกำไรให้ได้ก่อนถ้าคุณอยู่12ปีแล้ว มีกำไรให้ได้คือเรียกว่าผ่านวิกฤตให้ได้1ครั้งอ่ะ แล้วคุณรอดได้แล้วคุณเรียนรู้อะไรจากมันอ่ะถือว่าใช่ นึกออกไหมถ้าเป็น investor นะสถิติอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านนะก็ไม่ใช่ มันก็เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณได้กำไรมา 5-6 ปีไม่เคยเจอวิกฤตเลยเนี่ยผมก็คิดว่า มันก็ยังไม่ใช่ของจริงนะคุณก็ห้ามประมาทนะครับแล้วก็ ถือโอกาสขายของแทรกสักนิดนึงสำหรับอาจารย์ลินนะ เป็นน้องผมเองนะสำหรับใครที่เป็นหน้าใหม่อย่างนี้ดีกว่าอยากเรียนนะติวหุ้นตั้งแต่0ถึง100สอนมือใหม่ให้เป็นมืออาชีพนะครับโอ้โหสอนอยู่ด้วยกันประมาณ9ครั้งอ่ะนะ ก็เรียนออนไลน์ไปเลยเริ่มสอนวันที่21พฤษภาถึง1กรกฎาคมเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นะครับเอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้ YouTube นี่แหละนะครับก็ใครสนใจก็คลิกลิงก์สมัครไปละกันนะครับ โอเคก็ถือว่าเตือนสติกันพอหอมปากหอมคอ นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาวิเคราะห์ตลาดกันใหม่แต่ภาพรวมตลาดยังมีแนวโน้มที่จะแย่แต่อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้มองว่าตลาดหุ้นไทยจะแย่ขนาดนั้นนะแต่ว่าไม่ประมาทหรอก เนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ